สวัสดีพี่น้องยายแม่สิพาไปหาเห็ด พ้อเห็ดหยังกะเก็บมื้อนี้ นำกันเด้อพี่น้องหาเก็บเห็ดจ้ะ ถ่ายปลาสู่เบิ่งพี่น้องจ้ะ ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วแม่งแห้งขอบคออยู่จ้ะ ไปย่างไปหาเห็ดนำกันพี่น้องได้เห็ดหยังกะเก็บมื้อนี้ แดดออกแล้วแดดแดดมื้อนี้อีพ่ออีแม่ ป้าดออกกำลังกายสร้างสรรค์ ป้าดพี่น้อง ป้าดมางามก็แท้ เห็ด เออเนื้อไก่ เดี๋ยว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  เอาน้ำบอกก่อน เอ้ยงามคักเนาะ นะ เอาน้ำออกก่อน ตักไปพี่น้อง เห็ดแม่ไก่หรือเนื้อไก่หั่นละเออเว้าอีกก่อนเฮ้ย พ่ออีแม่ข่อย โอ้ยโอ้ยมีแผงกัน ปาดเอาซ่อนเนาะ นั่น เห็ดสามรส หูน่ะพี่น้องจ้ะ อ่อนซ้อนน้ำข่อยบ่ อือหือ เอาเขาก็สิค่าเคี้ยวหุบไปละ ตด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  เดี๋ยวเด้อพี่น้องจ้ะ กล้องข้างพี่น้อง ดึงเอาจังสีก็ได้ดอกเนาะ พูนะ มันโพดงามโพ ตอนซ่อนบ่พี่น้อง มืดเนาะพี่น้องกล้องมืด มืดโพดมืดโพด ผมซ่อนพี่น้อง อุ้ย ได้หลายได้หลายได้หลาย เสร็จแล้วมีดขอบาที่นี่นี่นะเฮ็ดแล้วก็ทิ่มมีดดีดีดิ ก็ได้ นะ มืดหลายก็อย่างนี้พี่น้องมันอ่อนอยู่ เห็นบ่มัว บ่มันมัวดอกพี่น้องมันแสงแดดนะ แดดถึกเนาะ พูนะ สวยงามตามท้องเรื่อง เบิ่งคักพี่น้องเห็ดเนื้อไก่แม่ไก่ อ่อนๆอยู่ ตัดตัดตัด ลีลาโดนไหลยายแม่ โอ้ โหนี่แหละกำลังดี เห็ดอันนั้นพี่น้องพี่ เห็ดอัน เห็ดเห็ดสามรสเปียกก่อนนึงแก้แล้วก่อนบ่เอาพอละ เอาพอนี่ก็พอแล้วก่อนนึง นี่อ่อนๆอยู่นี่ นี่อ่อนๆปล่อยเพิ่นไว้ ตัดขาแล้วก็ใส่ถุงไว้ย่างยังต่อจากน้อยพี่น้อง แบกไปใส่รถ เดี๋ยว พาไปหาเบิ่งเห็ดนางหลอกนางลมน้ำพี่น้อง งามคักเนาะ ตัดออกตอนอ่อนเพิ่นนี่ นี่ อ่อนๆอยู่ไหมพี่น้องจ๋านี่ มัน อันเอาเมียก็กินบ่ได้เนาะ บ่ได้แก่เด้พี่น้องนี่ นี่สีไข่เบิ่งเนาะ ไปต้มมันดำพี่น้องดำ ใส่ถุงมือมันล้างออกยากนี่สิคือเนื้อไก่นี่ เห็ดแม่ไก่หรือว่าเห็ดเนื้อไก่อะไรเนี่ยพี่น้องนี่ นี่เห็ดเห็ดเห็ดสามรสแต่ว่าถ้าดอกอ่อนๆเพิ่นอีหลีหันเพิ่นสิสีบ่ได้จังซี่เด้เพิ่นสิหัก เพิ่นสิหักอันนี้เพิ่นสีได้นี่ ตัดออก ช่วงก็เห็ดนี่ออกหลาย เก็บไปไว้พี่น้องไปหมู่เขาเจ้าเฮ็ด เห็ดหอกเห็ดแห้งเห็ดอันเห็ดสามรสหรือว่าเห็ดเห็ดอัน เห็ดแห้งไม่ได้กินนะเอ้าเพิ่นอันข่อยเฮ็ดเป็นอยู่เห็ดแห้งพี่น้องแต่มันต้องใช้เวลาโดน ใช้เวลาเฮ็ดโดนโดนก็สิแล้วก็สิมาผัดมาคั่วมาต้มอยู่หั่นแหละ ตัดเลยมันนี่ งามคักงามแน่อ่อนๆอยู่เนาะ อันเพิ่นว่าอยู่สวิตเขาเจ้าบ่กินกันนะแต่ว่าอยู่เยอรมันเขาเจ้ากินกันอยู่เด้อพี่น้องบอกอีกกดกินกันฝรั่งแฮ่งกินแฮ่งไปกินยืนกินโซนไปอันไป ไปพัดไปย่างอยู่ในป่าพุ่นตัวพี่น้อง <laughs> ใน YouTube นะ ไปย่างไปโซนไปกินอยู่ในป่าพุ่น อยู่เยอรมันนี่ เจ้ากินกันจ้ะ มันแก่แล้วก็สิเอาไปบ่ได้ มันนักทุงซื้อพุ่น งามคักเนาะพี่น้องจ้ะ พายางต่อ คันพ่ออ่อนๆก็สิเก็บคันบ่คันบ่พอก็สิบ่ได้เก็บพี่น้องก็สิพอซ้ำนี่ มันยังหลายอยู่หั่นน่ะเพิ่น อ่อนๆไปผัดกะเพราอันนี้ก็จะไปให้เพิ่นเฮ็ดเห็ดสามรสนี่พี่น้องนี่ เห็ดสามรส โอ้ หลายพี่น้องพอแล้ว เก็บใส่ถุงก่อนบัดก่อนได้ตั้งหลายเนาะ เก็บใส่ถุงก่อนเด้อพี่น้องจ้า หลายคักหลายแรงของผ้ายางต่อ อันนี้ก็อ่อนอยู่หันบ่อนนี่บ่เอาพี่น้อง ไปหาเบิ่งอ่อนๆ อ่อนๆไปพัดเนาะ แต่อันนี้ก็อ่อนอยู่ดีเนาะเอาก่อนนะ ไปพัดนี่ นี่ นี่ นี่อ่อนๆสิไปพัดไปหาตื้อมันอีกพี่น้องได้ดอกอ่อนๆก็สิเอาไปพัดอันแก่ๆนี่ เอาไป เพิ่นอันเฮ็ดอันนั้นนี่ บ่เอาดอกปล่อยเพิ่นซะ อืม นางร่มใหญ่ละ ดอกใหญ่ละ อ่อนๆพี่น้อง อ่อนแล้ว นางลมป่าธรรมชาติพี่น้อง งามคักงามแน่เนาะ อ่อนซ้อน อ่อนๆอยู่เลย เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดนางรมน้ำยายแม่อีก ต้นเก่าแต่คนละเวลา ไงเราเด้ อืม ไปตะกอกตะแกง ปล่อยเพิ่นไว้ซะ ต่อห้องคุณละคุณ อืมได้หลายเติบพี่น้องเด้ ได้แกงใหญ่อยู่ด้วยนี่เนาะ ได้แกงใหญ่อยู่ ย่างต่อหาเบิ่งได้เห็ดมีเห็ดยังเจ็บก็เจ็บเนาะพี่น้อง